เห็นมีหลังไมค์มาถามกันเยอะนะคะ ว่ามีวิธีให้ยืนขึ้นได้ง่ายๆไหม หรือว่าสอนยืนหน่อยอะไรแบบนี้ พลอยก็จะมาทำให้ดู แต่ว่าจะหมายเหตุตัวสีแดงตัวโตๆไว้เลยนะว่า ถ้าขาไม่แข็งแรงอย่าหาทำตาม ถ้าจะทำตามให้มีคนอยู่ข้างๆ คอยช่วยดูแลด้วย เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันไม่คุ้มกันนะคะ เข้าใจแล้วนะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไปดูต่อเลย ทุกครั้งที่จะลุกขึ้นยืนอย่าลืมล็อกรถ โอเค แล้วก็นะคะ เอานี้ขึ้นที่วางเท้าเนี่ย เอาที่วางเท้าขึ้น จากนั้นขยับมาที่ปลายวีลแชร์ เห็นป่ะบอกแล้วว่ากำลังแขนน่ะสำคัญเนี่ย ขยับมา ต้องทรงตัวให้อยู่ ถ้ายังไงก็ไหว้ล่ะ ให้มีคนดูแลอยู่ด้วยนะ ตอนที่จะทำกันน่ะ วิธีของพลอยก็คือ เตรียมตัวเตรียมใจ ไม่ใช่ล้อเล่น ก็คือวางเท้าให้มันดีนะคะ จับ walker อย่างทะมัดทะแมง โน้มตัวลงไปลุกขึ้นชึบก็จะยืนได้แล้ว แบบนี้ ครั้งแรกมันจะยากเสมอแหละ เพราะว่านี่ก็ไม่ได้ทำได้โดยครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าก็มีหลังไมค์มาถามอีกว่า แล้วถ้าอยากลุกโดยไม่ใช้อุปกรณ์ล่ะ จะทำยังไงเราก็แบบใช้ลุกโดยไม่ใช้อุปกรณ์มันเป็นยังไงวะอย่างนี้เหรอปึ๊บโอเคพอยังลุกไม่ได้ ยังทำไม่ได้เลยค่ะ